เอ่อเป็นเป็นไปเรื่อยๆแล้วกันเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าใช่ครับก็คอยช่วยเหลือกันคอย
อาก็เลยเรียกว่าคือคือ รู้สึกดีต่อกัน
support กัน way นี้มากกว่าครับผม
จริงๆหนูไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยชอบคำว่าแฟนอะไรอย่างงี้ด้วยเพราะว่าไม่รู้รู้สึกว่าแบบมันเดี๋ยวมันก็แบบ จบมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
สองคนเนี้ยเวลาไปไหนเคมีเขาตรงกัน มันเหมือนแบบมันมีอะไรก็ไม่รู้มันมีในตา
อืม
มันมีความรู้สึกเรารู้สึกว่าสองคนเนี้ยเคมีตรงกัน ถ้าอยากจะเป็นเพื่อนถ้าพูดว่าเพื่อนสนิทก็สนิทมากที่สุด
อ่า
แต่พอมันมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออเราดีใจนะจะขอพูดทางถึงก๊อตก่อนก็
อ่า
เห็นน้องมาตลอดรู้ว่าแบบน้องรู้สึกเป็นยังไง feeling เป็นยังไงมาตลอดก็จะบอกว่าน้องโชคดีที่มีลิศอยู่ข้างๆในวันส่วน ลิศ
อ่า
เป็นแฟนคนแรกอ่ะก็เป็นแฟนคนแรกก็อยากจะให้น้องค่อยๆเปิดใจเปิดค่อยๆเปิดแล้วเรียนรู้กันไปคำว่าแฟนไม่น่ากลัวลูก
ค่ะ อืม อืม
แต่คำว่าคิดมากจะน่ากลัวกว่านะลูกสาว เพราะว่าน้องไม่น้องน้องไม่เคยไม่เคยได้มีประสบการณ์ที่แบบต้องมาแบบ
ค่ะ อืม
แฟนคืออะไรแฟนเป็นยังไงแต่จะบอกว่าแฟนกับเพื่อนเหมือนกันลูก
อืม
เหมือนกันเลย แล้วก็ก็ลิศก็โชคดีเหมือนกันที่ก็มีก๊อตที่คอยดูแลลิศเสมอ โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะพี่โน้ตสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ